ครับ
ชอบทรงตลกใช่ไหม
ชอบ
<laughs> เนี่ยขาโหดขาลุยนะครับ
ทรงตลก เอาถ่ายดูยังไม่ตัดก่อนนะครับ
ยังไม่ตัดนะครับนี่ครับยังไม่ตัดนะครับขาโหดขาลุยต้องเป็นทรงแปลกๆอาจารย์อ้อนจะมีทรงแปลกๆอะไรมานำเสนอครับวันนี้
ทรงแปลกๆมีนำเสนอหลายทรงครับ
ทรงอบอริจิน
อบอริจิน
ทรงคนป่า
ครับทรงคนป่าครับ
ครับ จัดมาเลยครับอาจารย์อ้อน
ทรงคนป่านี้เขาจะตัดแบบว่าเขาจะเอาแฟชั่นนิดๆนะครับสมมุติว่าเราจะ อธิบายหลักการไปด้วยว่าถ้าลองทรงต่ำสำนี้ ลองทรงกลางสำนี้
ครับ
ลองทรงสูงสำนี้แต่ทีนี้เขาจะตัดทรงแปลกประหลาด
อ๋อ
ก็คือ ค่าขึ้นลองทรงต่ำขนาดนี้ลองทรงกลางขนาดนี้ลองทรงสูงขนาดนี้
ครับ
ทรงแปลกประหลาดแล้วก็คิดไปเลยครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้ไปเลย
เอากันอย่างนี้เลยใช่ไหมครับเอา
เอากันอย่างนี้เลย
ด้วนๆเลยเนี่ยสำหรับช่างใหม่นะครับที่หัดตัดก็ทำตามอาจารย์อ้อนได้
ครับ ครับ ทำตามได้เลยครับเนี่ย
สิ่งไหนดีก็เอาไปนะครับ
ครับเอาไปครับ
สิ่งไหนที่ไม่ดีก็อย่าเอาไปนะครับผม
ทีนี้ดูฝั่งนี้
ครับ
ถ้าวิธีขึ้นลองทรงต่ำขนาดนี้ลองทรงกลางขนาดนี้ ลองทรงสูงขนาดนี้แต่ว่าทรงแปลกประหลาดอ้าวมันด่างมันไม่ใช่หัวเรา
ครับ
ก็ทำอย่างนี้ครับเนี่ย
ไม่ใช่หัวเราเนาะ
เห็นไหมครับนี่ทรงแปลกประหลาดปึ๊บ
ครับ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่เห็นไหมครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดเรา ไม่พอใจปัตเตอร์เลียนไม่พอใจ
มีความรู้สึกยังไงครับตอนนี้
ไม่เลย
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับอาจารย์อ้อน
50
50 50อาจารย์อ้อน <laughs> โอ้ย50แล้วนะครับอาจารย์อ้อน
เดี๋ยวคิดใหม่ ถ้าบอกว่า50เราเอาให้ถึง100
คิดใหม่ทำใหม่นะครับตอนนี้ 50 50ต้องคิดใหม่ทำใหม่ต้องเอาให้หล่อใช่ไหม
ครับผมก็เห็นตะขาบเห็นอะไรผมก็ทำทรงไปตามที่ผมอยากทำเลยครับ
ทรงตะขาบใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวไอ้เจ้าน้องคนนี้จะไปหาเพื่อนแล้วก็จะบอกว่า
ครับ
ไม่ต้องมาตัดหลังที่บ้านอาจารย์อ้อนอย่างเงี้ยจะทำไงอาจารย์อ้อนจะทำยังไง
สัมภาษณ์
เนี่ยดูทรงนี้พอใจยังตอนนี้เนี่ยดูด้านหน้าดูก่อนเป็นยังไงทรงนี้
ประทับใจดีวัยรุ่น
กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้โอ้โหตอนนี้เป็นทรงหัวเห็ดเลยนะ
ทรงหัวเห็ดเลยครับนี่วิธีตัด
ทรงหัวเห็ดทรงกะลาครอบหัว
ดูนะครับ
ที่ร้านอาจารย์อ้อนรู้สึกจะเป็นทรงกะลาครอบหัวเนาะ
ครับแต่ว่ากะลาครอบมีหลักการครับ แต่เราก็ต้องดูว่าอันนี้เป็นเด็กเขาจะมาตัดทรงแบบนี้เพื่อเขาจะไปโชว์แบบวันออกพรรษาเขาบอกว่าตัดตอนนี้ไปถึงออกพรรษาก็จะพอดี
ไปลำ หน้ากองยาวใช่ไหม
ลำหน้ากองยาวครับ
อ๋อ
ดูวิธีตัดนะครับ
มันบ่เท่ากัน
ก็กำลังทำอยู่นี่ครับ
มันไม่เท่ากันแล้วครับตอนนี้
ทรงแปลกประหลาดไง เห็นไหมครับปกฮาไหมครับ นี่
วนมาแบบนี้นะครับผม
วนมาแบบนี้ทีนี้ถ้าเกิดเราจะทำให้มันซิ่งลงหน่อย
เราจะทำเป็น เหลี่ยมเป็นอะไรเงี้ยเนาะ
ครับสมมติว่าเราจะทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมเราก็ นะฮะ เห็นไหมครับ
เราก็คิดแบบแปลกๆนอกกรอบนอก
คิดแบบแปลกๆนอกกรอบนอกคือทรงมันเราสามารถออกแบบไป
ทรงมันแล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนนะครับผม
ชื่อทรงเขาเรียกว่าทรงแปลกประหลาด
ครับ
สองด้าน
ครับ
เห็นไหมครับ นี่มันจะ ได้สามเหลี่ยมด้านคูณด้านสามเหลี่ยมด้านคูณด้าน
อ๋อเป็นอย่างนี้นะครับผม
เป็นอย่างนี้ครับเนี่ย
ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับ
กลับบ้านได้ กลับได้ยัง
ได้
ยัง
กลับได้ยัง ถ้ากลับบ้านโดนแม่ด่าไหมเนี่ยทรง
ไม่ด่านะบอกแม่ไม่ด่า
ไม่ด่า
ไม่ด่าใช่ไหมแม่บอกไม่มีปัญหาใช่ไหมลูกอยากได้ทรงอะไรจัดไป
ครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับทีนี้เดี๋ยวยกมือไหว้ขอบคุณก่อนครับ
ไป
เสร็จแล้วครับทรงนี้ครับ
เสร็จแล้วจริงๆอาจารย์นอน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ